ทั้งสองทีมนะคะต้องมาแข่งกันในเซตที่3นะคะแต้มเราจะเปลี่ยนแดน ครบ8แต้มเราจะเปลี่ยนแดนนะคะระหว่างคู่ปาหนันกับคู่โรงเรียนศรีสวรรค์นะคะ ชิงชนะเลิศอันดับที่1นะคะเหรียญทองใครชนะไปได้เหรียญทองนะคะใครแพ้ก็ได้เหรียญเงิน ส่วนถ้วยรางวัลที่อยู่หน้ากองอำนวยการตอนนี้นะคะเป็นถ้วยตัวอย่างนะคะถ้วยรางวัลสำหรับคนที่ได้เหรียญทองในการแข่งกีฬาวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน15 ปีของเรานะคะ เซตที่3นะคะเซตที่3กำลังจะดำเนิน การแข่งนะคะนักกีฬาทั้งสองทีมลงสนามเรียบร้อย นักกีฬาทั้งสองทีมลงสนามเรียบร้อยนะคะ ในเซตที่3ปาหนันจะเป็นคนเริ่มนะคะปาหนันจะเป็นคนเริ่มเสิร์ฟมาให้ศรีตะวันศรีตะวันรับนะคะ under ส่งไปให้ปาหนันค่ะปาหนัน under กลับมาให้ศรีตะวันศรีตะวันรับตีโต้กลับนะคะตอนนี้ under ตีกลับไปกลับมานะคะตอนนี้ลูกอยู่ที่ศรีตะวันศรีตะวันว่าไง โอเคส่งไปให้ปาหนันนะคะ ปาหนันนะคะปาหนันทำพลาดนะคะทำให้ศรีสวรรค์ได้แต้มแรกไปนะคะ1-0ค่ะ ศรีสวรรค์จะเป็นคนส่งลูกนะคะ ศรีสวรรค์จะเป็นคนเสิร์ฟนะคะศรีสวรรค์ เสิร์ฟส่งไปให้ปาหนันนะคะปาหนันรับลูกนะคะ ตีไม่ผ่านนะคะศรีสวรรค์ได้แต้มไป2-0ค่ะ ศรีสวรรค์จะเป็นคนเสิร์ฟต่อนะคะศรีสวรรค์จะเป็นคนเสิร์ฟต่อนะคะ นักเรียนที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ตอนนี้นะคะปาหนันได้แต้ม ตามมานะคะ1-2ปาหนันตีไม่ผ่านนะคะศรีสวรรค์ได้แต้มไป3-1นะคะ3-1ศรีสวรรค์จะเป็นคนเสิร์ฟต่อนะคะในเซตที่3ปาหนันตามอยู่นะคะ2แต้ม ศรีสวรรค์เสิร์ฟไม่ผ่านให้คะแนนง่ายๆกับปาหนันไปเลยนะคะ2-3ค่ะ ไล่มาแล้วนะคะ ปาหนันเสิร์ฟนะคะปาหนันจะเป็นคนเสิร์ฟ มาเสิร์ฟส่งมาให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์รับลูกนะคะ ส่งไปให้ ลูก พลิกเน็ตนะคะทำให้ปาหนันรับลูกไม่ได้ศรีสวรรค์ได้แต้มไป4-2ค่ะ ศรีสวรรค์จะเป็นคนเสิร์ฟต่อนะคะ ตอนนี้แต้มไม่ห่างนะคะระหว่างสองโรงเรียนศรีสวรรค์ส่งไป ปาหนัน under ให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ตีโต้ไปให้ปาหนันปาหนันส่งไปให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์โต้กลับไปให้ปาหนันใหม่ปาหนันส่งให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์พลาดนะคะปาหนันได้แต้มไป3-4ค่ะ ศรีสวรรค์ได้แต้มนะคะ5-3ค่ะ ศรีสวรรค์เสิร์ฟ ศรีสวรรค์เสิร์ฟมาให้ปาหนันนะคะปาหนันรับลูกส่งไปให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ ปาหนันส่งให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์รับศรีสวรรค์ตีลูกไม่ผ่านนะคะปาหนันได้แต้มไป4-5นะคะ ปาหนันจะเป็นคนเสิร์ฟนะคะปาหนันจะเป็นคนเสิร์ฟส่งไปให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์รับลูก under ไปให้ปาหนันปาหนันส่งกลับมาให้ศรีสวรรค์เลยนะคะศรีสวรรค์เซตลูกนะคะแต่ว่าโดนเน็ตนะคะทำให้ปาหนันได้แต้มไปนะคะปาหนันได้แต้มไปนะคะตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วนะคะ5-5ค่ะ ปาหนันเสิร์ฟต่อนะคะตอนนี้แต้มเท่ากันนะคะระหว่างสองทีม ปาหนันเสิร์ฟให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ตีโต้กลับมา โต้กลับไปอีกแล้วนะคะสองทีม ศรีสวรรค์ตีแรงเกินลูกออกหลังเส้นเลยนะคะตอนนี้ศรีสวรรค์ปาหนันได้แต้มไป6-5ค่ะ ปาหนันเสิร์ฟต่อนะคะ ปาหนันเสิร์ฟให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์รับ ไม่มีใครรับนะคะศรีสวรรค์ทำให้ปาหนันได้แต้มไป7-5นะคะ อีกหนึ่งแต้มนะคะเราจะเปลี่ยนแดนนะคะอีกหนึ่งแต้มจะเปลี่ยนแดน ปาหนันส่งต่อนะคะส่งให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์รับลูกนะคะ ส่งไปให้ปาหนันปาหนันส่งไปให้ศรีสวรรค์เลยนะคะ ศรีสวรรค์จะส่งกลับนะคะแต่ว่าไม่ผ่านเน็ตนะคะทำให้ ปาหนันได้แต้มที่8ไปนะคะตอนนี้ปาหนันนำอยู่3แต้มนะคะด้วยสกอร์8-5ค่ะ ตอนนี้ทำการเปลี่ยนแดนเรียบร้อยนะคะ ทำการเปลี่ยนแดนเรียบร้อย เรามาลุ้นกันนะคะระหว่างปาหนันกับศรีสวรรค์นะคะใครจะได้เหรียญทองไปและใครจะได้เหรียญเงิน ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการแข่งกีฬา ทุกประเภทในรุ่นอายุ 15 ปีนะคะ นักเรียนคนใดหรือผู้ปกครองคนใดสนใจจะมาชมนะคะสามารถมารับชมได้เลยค่ะ แต้มนี้จะเป็นศรีสวรรค์ได้แต้มไปนะคะ6-8 ค่ะ ศรีสวรรค์สามารถ เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะเปลี่ยนเสิร์ฟได้จากที่ปาหนันทำแต้มไหลไปยาวๆนะคะศรีสวรรค์จะเสิร์ฟนะคะในแต้มนี้ ศรีสวรรค์เสิร์ฟไม่ผ่านนะคะทำให้ปาหนันได้แต้มที่ 9 ไปนะคะตอนนี้ คะแนน ปาหนันนะคะ9-6 นะคะปาหนันจะเป็นคนเสิร์ฟ ปาหนันเสิร์ฟมาให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ปล่อยนะคะเพราะว่าเสิร์ฟออกนะคะดังนั้นศรีสวรรค์ได้แต้มไปนะคะ7-9 นะคะตอนนี้คะแนนนะคะ ห่างกัน2แต้มนะคะระหว่างศรีสวรรค์กับปาหนัน ศรีสวรรค์จะเป็นคนเสิร์ฟนะคะส่งไปให้ปาหนันปาหนันรับส่งไปให้ under ให้กับศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ under กลับ สองทีม under ไป under กลับนะคะตอนนี้ปาหนัน under ให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ under ให้ปาหนันปาหนัน under กลับไม่ผ่านนะคะทำให้ศรีสวรรค์ได้แต้มไปเป็น8-9 ค่ะ ศรีสวรรค์เสิร์ฟต่อนะคะตอนนี้แต้ม ไล่เลี่ยกันนะคะระหว่างกัน ปาหนัน ส่งลูกแบบพลิกเน็ตทำให้ศรีสวรรค์รับลูกไม่ได้นะคะตอนนี้ปาหนันนำไปเป็น10-8 นะคะ ปาหนันเสิร์ฟต่อนะคะ ปาหนันเสิร์ฟส่งให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์รับลูกนะคะ under ให้คนข้างหน้า ปาหนันรับมือเดียวนะคะไม่ไหวนะคะทำให้ศรีสวรรค์ได้แต้มไป9-10 ค่ะ ศรีสวรรค์จะเป็นคนเสิร์ฟนะคะ ศรีสวรรค์เสิร์ฟส่งให้ปานันปานันรับลูกนะคะ under ส่งให้กับปาศรีสวรรค์ใหม่ ศรีสวรรค์ว่าไงส่งให้ปานันใหม่แล้วนะคะตอนนี้ ปานันรับลูกไม่ผ่านนะคะทำให้คะแนนระหว่างสองทีมนะคะตอนนี้เท่ากัน10-10ค่ะ ศรีสวรรค์เสิร์ฟต่อนะคะ ศรีสวรรค์เสิร์ฟนะคะส่งให้กับปาหนัน ศรีสวรรค์เสิร์ฟไม่ผ่านนะคะ ทำให้ปาหนันได้แต้มที่11ไปนะคะ11-10ค่ะ ปาหนันส่งให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ส่งกลับนะคะตอนนี้ลูกอยู่ที่ศรีสวรรค์นะคะศรีสวรรค์ under ส่งให้ปาหนันนะคะปาหนันรับตีโต้กลับไปเลยโต้ไปโต้มานะคะระหว่างสองทีม ศรีสวรรค์โต้ให้นะคะส่งให้ ลูกออกนะคะศรีสวรรค์ทำลูกออกนะคะทำให้ แต้มได้ที่ปาหนัน12-10ค่ะ ปาหนันเสิร์ฟส่งให้กับศรีสวรรค์ศรีสวรรค์รับ นะคะส่งให้กับปาหนันปาหนันรับนะคะ under ไปเลยทีนี้ส่งให้กับศรีสวรรค์ ศรีสวรรค์ส่งให้กับปาหนันปาหนันตีกลับนะคะ under ศรีสวรรค์ตีลูกออกไปนะคะทำให้คะแนนของปาหนันนะคะตอนนี้13-10นะคะ13-10อีก2แต้มนะคะปาหนันก็จะได้เซตนี้ไป ศรีสวรรค์โต้กลับมาเลยนะคะโต้กลับมาแต่ปาหนันรับไม่ได้นะคะทำให้ศรีสวรรค์ได้แต้มไหลมาตี เป็น11-13นะคะ เรามาดูนะคะว่าศรีสวรรค์นะคะจะไล่ตามทันปาหนันไหม ศรีสวรรค์เสิร์ฟมาให้ปาหนันปาหนันรับ under ไปเลยนะคะแต่ปาหนัน under ออกไปนะคะทำให้ ศรีสวรรค์ไล่แต้มได้แต้มมาอีกแล้วนะคะเป็น12-13นะคะอีกหนึ่งแต้ม ศรีสวรรค์ก็จะ ทำแต้มเท่ากับปาหนันนะคะ ศรีสวรรค์เสิร์ฟต่อให้ปาหนันนะคะปาหนันรับ ส่งให้กับศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ under เบาๆไปให้ปาหนันปาหนันส่งกลับนะคะปาหนันก็ under ไปนะคะแต่ under กลับมาแต่ลูกออกไปนะคะทำให้ศรีสวรรค์ได้แต้มไปอีกแล้ว ตอนนี้นะคะปาหนันขอเวลานอกนะคะขอเวลานอกตอนนี้คะแนนระหว่างปาหนันกับศรีสวรรค์นะคะเท่ากันนะคะด้วยสกอร์ 13-13 ค่ะ ตอนนี้ศรีสวรรค์จะเป็นคนส่งลูกนะคะให้กับปาหนันปาหนันศรีสวรรค์ส่งไปแล้วนะคะ ศรีสวรรค์เคาะไปหาให้กับปาหนันเบาๆนะคะ ทำให้ศรีสวรรค์ได้แต้มที่14ไปนะคะ ก็จะได้แมตช์พอยต์ไปนะคะตอนนี้ ศรีสวรรค์เสิร์ฟออกนะคะตอนนี้เราต้องดิวกันแล้วนะคะ 14-14 นะคะเราดิวนะคะ2แต้ม เราดิวนะคะ2แต้มปาหนันจะเป็นคนส่งนะคะ เสิร์ฟไปแล้วนะคะศรีสวรรค์ว่าไงรับ under ลูกที่2ส่งไปให้ปาหนันปาหนันส่งกลับไปให้ศรีสวรรค์ศรีสวรรค์ under กลับไปให้หาปาหนันเลยนะคะปาหนันก็ under กลับเหมือนกัน ตีโต้กลับมา กลับไปกลับมานะคะ ปาหนัน under นะคะ ศรีสวรรค์โต้กลับมาเลยนะคะ challenge กรรมการขอ challenge นะคะ กรรมการเรียกกรรมการนะคะ มี challenge ไหมคะมี challenge ใครถ่ายวิดีโอตะกี้นะคะกรรมการขอ challenge หน่อยค่ะ ขอ challenge นะคะว่าโดนเส้นตรงไหนนะคะตะกี้ Challenge challenge นะคะ challenge ลูกลงนะคะ Challenge เรียบร้อยนะคะลูกลงนะคะทำให้ปาหนันได้แต้มนะคะ15-14นะคะ อีกหนึ่งลูกนะคะปาหนันก็จะได้ เหรียญทองแต่ถ้าสมมติว่าปาหนันนะคะพลาดก็จะดิวกันใหม่ ส่งไปให้ปาหนันปาหนันส่งกลับ ศรีสวรรค์ว่าไง ศรีสวรรค์ได้อีกแล้วนะคะเป็น15เท่า ดิวอีกแล้วนะคะดิวกันต่อนะคะดิว2แต้มต่อไปนะคะ จะชนะได้ก็ต่อเมื่อคะแนนห่างกัน2แต้มนะคะดังนั้นถ้ายังเสมออยู่เราก็จะดิวไปเรื่อยๆเอาสิคะ6 โมงก็6 โมงค่ะ เด็กๆสู้ตายคุณครูไหวไหม ศรีสวรรค์ เสิร์ฟได้นะคะเสิร์ฟเบาๆตอนนี้ศรีสวรรค์นำไป16-15นะคะ อย่าตื่นเต้นลูกอย่าตื่นเต้นลูกเดี๋ยวเสิร์ฟไม่ผ่านนะใจเย็นๆลูก ตอนนี้ส่งให้กับปานันปานันว่าไง ปานันใจร้อนนะคะปานันใจร้อน อยากส่งลูกไปเลยแต่ว่า ตอนนี้นะคะ ศรีสวรรค์นะคะชนะ ปาหนันไปนะคะ2-1เซตนะคะ ศรีสวรรค์นะคะชนะปาหนันไปนะคะ2-1เซตค่ะ